สวัสดีครับเราก็มากันอีกแล้วนะครับ <laughs> ใน แปลงปาล์มนะครับของ ที่ประจวบนะครับสุภสินพันปาล์มก็จะอยู่ที่ปลายพระยาวันนี้ก็พา น้องดำมา ขนน้องปาล์มไปแหล่ง ปลูกปาล์มของแปลงสวนสุขของเราเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เราก็ สองปีแล้วนะครับ ปลูกกันไปเรื่อยปลูกกันไปเรื่อยซ่อมกันไปเรื่อยเพิ่มกันไปเรื่อยก็ ทำกันไป ตามกำลังที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ สนุกดีครับผม นี่วันนี้ happy birthday ของแม่ก้อยอีกแล้วนะครับปีสองปีที่แล้วเราก็ happy birthday แม่ก้อยในสวนปาล์มเหมือนกัน เอ่ออันนี้คือครบสองปี ก็ยังตัวเท่าเดิมนะครับตัวไม่ใหญ่ขึ้น หมายถึงเจ้าของวันเกิดนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่แปลงสวนสุขนะครับวันนี้เรามาเอาหกสิบต้น กับยูนินะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันในแปลงสวนสุขปาล์มน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ เอ่อมันยังมีพื้นที่ที่เราสามารถจะลงน้องปาล์มได้อีกนะครับเราเลย ต้องมาใส่น้อง มาใส่น้อง ให้ครบตามจำนวนที่เรายังเหลือพื้นที่นะฮะ ก็ ในส่วนของชุดแรก นะครับในส่วนของชุดแรก ตอนนี้สองปีเต็ม สองปีเต็มยี่สิบสี่เดือนนะครับเป๊ะเลยวันนี้เพราะว่าเขาตรงกับ วันเกิดของแม่ก้อยก็ตอนนี้ก็ยังมีลูกแล้วนะครับ มีลูกออกผลแล้วแต่ น้องเหมือนจะ ยังมีขนาดไซส์ที่ยังเล็กอยู่ นะครับ เรา จะต้องแทงทิ้งหรือว่าเราจะต้องทำยังไงกันดี แต่ว่างานหลักวันนี้ก็คือเราต้องใส่น้องปาล์ม ใน ส่วนพื้นที่ที่ยังว่างเว้นอยู่ นะฮะ ก็ สอง ปี สองปีครับผมระยะเวลาก็ยี่สิบสี่เดือนสำหรับน้องปาล์มชุดนี้ของเรา ปลูกกัน ทุกต้นนะครับทุกต้นก็ มีลูก มีผลกันแล้ว ครับ ถึงเวลาแล้วแหละ <laughs> โอเค รีบหน่อยรีบหน่อย ก่อนที่ แดดจะร้อนมาก <laughs> ไปทำงานกัน ก็ ตรงกับ Happy Birthday ของแม่ก้อย เป่าเทียนด้วยการปลูกปาล์มนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to แม่ก้อย นะก็ ครบขวบแล้วแม่ก้อยตอนนี้อายุก็ป่าเข้าไป ยี่สิบแปด ปีนะครับบริบูรณ์ ครับ ก็ยังมีพละกำลังในการที่จะ ทำสวนนะทำสวนเราก็ชื่นชอบในกิจกรรม วิ่ง ที่เราได้ฝึกฝนอยู่ ก็ลุยกันต่อครับวันนี้โปรแกรม Upper Body นะ <laughs> ก็เอาโปรแกรมฝึก
วันนี้ upper body
เอาโปรแกรมฝึก ที่โค้ชได้ให้ไว้มาใช้
วันนี้โปรแกรม upper body
ได้ใช้ใน
ยกต้นปาล์มกับ
สวนปาล์ม
ต้นปาล์ม แล้วก็ช่วง
อ่าฮะ
จะได้ตามโปรแกรม
<laughs> ไปไป
เราต้องแบบว่าเข้าโปรแกรมซ้อม
ทำงานกัน
เริ่มได้เริ่มได้
ก็เหมือนเดิมครับรูปแบบการ ปลูกหนองปาล์มของเราก็จะมีรองก้นด้วย ร็อกฟอสเฟตนะครับ หรือว่า ตัวปุ๋ยในรหัสศูนย์สามศูนย์นะครับร็อกฟอสเฟตเนี่ยเราจะรองก้น พอดีเรายังมีเหลือปูนโดโลไมต์นะฮะโดโลไมต์ ในการรองก้น ครับก็จะ พยายาม ทำตามหลักวิชาการด้วยแล้วก็ จากประสบการณ์ที่เราได้ได้ปลูกมา ก่อนหน้านี้นะครับน้องปาล์มของเรามีอายุสองปีนะครับในชุดใหญ่ของเราแต่ในแปลงสวนสุขของเรานี้เนี่ย มีหลายต่อหลาย ชุดเหลือเกินนะครับไม่ว่าเราจะโดนเรื่องของวัชพืชแล้วก็ศัตรูพืชนะครับ ในการ <laughs> บ่อนทำลาย <laughs> ต้องให้เราได้ออกแรงกันอยู่ตลอด รู้แหละว่าเราชอบออกกำลังกาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราชอบที่จะซ่อมน้องปาล์มในสวนปาล์ม ตอนนี้แม่ก้อยก็รับ หน้าที่ในการ ใส่ โดโลไมต์แล้วก็ร็อกฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ขุดหลุมด้วย ส่วนผมมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียว <laughs> เอ ยังไงเนี่ย <laughs> โอเค ไปต่อกันเลย รูปแบบสวีทของเรามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาสวีท เอ่อ lunch time กันในสวนสุขนะครับ ก็ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ไม่สามารถที่จะ กางเต็นท์อะไรได้เลยนะฮะ
ไม่กลาง
ปูเสื่อแล้วก็จัดการได้เลย
แล้วต้นที่ใหญ่กว่านี้
คือจริงๆแล้วเราก็ยังมีต้นใหญ่นะฮะ แต่ว่าเราไม่ทันแล้ว สำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้นะครับใน อี พี นี้ก็ได้เน็ต ของน้องปาล์มแล้วนะครับว่าในจำนวน สวนสุขในในในแปลงสวนสุขนะครับมีจำนวนน้องปาล์มทั้งหมด กี่ต้นนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่ว่างเว้นอยู่แล้วก็เรา ก็รอพันธุ์ปาล์มนะครับแต่การรอพันธุ์ปาล์มเนี่ยมันก็จะมีฤดูกาล ที่ เรา ไม่สามารถจะปลูกได้นะเราเลยต้อง รอฤดูกาลให้มาถึงก่อนและ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือพันธุ์ปาล์มนะครับพันธุ์ปาล์มที่เราจองเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ ในเวลาเร่งด่วนนะครับเราต้องจอง ข้ามเป็นปีนะฮะถึงจะ ได้พันธุ์ปาล์มที่เราต้องการมา ก็ใน อี พี นี้ เรา นำน้องปาล์มนะครับซึ่งมีอายุประมาณสิบเดือนนะครับประมาณสิบเดือนมาใส่ ในพื้นที่ที่ว่างเว้นก็เสร็จภารกิจ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี หน้าก็เราคงจะต้องมา ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็แทงปาล์มเลยดีไหม <laughs> ก็จะมีน้องปาล์มนะครับที่เขาออกลูกออกผลแล้วก็ถึงเวลาจะต้อง เอ่อแทงแล้วนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ